สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับลุงบุญพาชมกันอีกครับ คลิปนี้ ลุงบุญจะพามาชมมะละกอ หลังน้ำท่วม แค่หนึ่งวันนะครับ หลังน้ำท่วมไปแค่หนึ่งวันมาชมกันครับว่า เขาจะเป็นอย่างไรครับ นี่ครับ มาชมกันครับ ก็ แถวแถวบริเวณนี้เมื่อ วันก่อน ที่น้ำท่วมก็ เต็มหมดนะครับ บริเวณนี้เต็มขึ้นมาหมดเลยครับ ตรงนี้ ก็นี่แหละครับ ดูดิครับ มะละกอหลังน้ำท่วม ก็ใบก็เริ่มจะ ร่วงหล่น ลงมาบ้างแล้วนะครับ ใบก็เริ่มร่วงร่วงหล่นแล้วครับ นู่นครับ แต่เขา ยังไม่มีอาการ ใบเหลืองให้เห็นที่อยู่บนยอดนะครับ ก็ยังไม่เหลืองนะครับ ตอนนี้ น้ำก็ยังมีอยู่นะครับ ยังแห้งไม่สนิทครับ นี่ครับ ก็ยังมีอยู่ ก็คอยดูไปอีกสัก สองสามวันครับ แต่กรมอุตุนิยมวิทยาก็ ยังประกาศว่าฝนยังจะตกอีกนะครับ ก็น้ำก็เริ่มลดลงมาบ้าง แต่ก็ ต้องคอยดูครับโน่นครับ ยังมืด ยังมืดฝนอยู่นะครับ ทุกทิศทุกทางก็ยังมืดฝนอยู่ครับ ก็ ลุงบุญก็ ต้อง ได้แต่ขอกำลังใจ จาก เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ มาดูกันครับ นี่ครับ น้ำก็ยังคง ออยู่ในร่องอยู่อีกครับ นี่ครับ ยังแห้งไม่สนิท ถ้าหากคืนนี้ยังตกมาอีกก็ คิดว่าอาจจะ ท่วมเป็นรอบสองก็เป็นได้นะครับ นี่ครับ อาการของเขาตอนนี้ใบก็ ยังยังไม่แสดงอาการ อาการ เหี่ยวเฉาให้เห็นนะครับ ตอนนี้ยังไม่ไม่มีอาการครับ แต่ส่วนใบด้านล่างก็เริ่มร่วงหล่นลงมาบ้างแล้วครับ ใบด้านล่างก็เริ่มร่วงหล่นบ้าง อ๋อนี่แหละครับ ก็ยัง มี จมอยู่อีก ห้าหกล่องครับ แต่ก็ ไม่ไกลนักนะครับ ก็ไม่ไกลนัก ก็ประมาณอีกสัก ห้าสิบเมตร ประมาณห้าสิบเมตร นี่ครับ ก็ถ้าเกิดว่า ฝนหยุดตกก็ น่าจะ ไม่เป็นอะไรมากนะครับถ้าฝนหยุดตกก็น่าจะไม่เป็นอะไรมาก แต่ก็ ต้องคอยดูก่อนนะครับว่าเขา ดูดน้ำไปเยอะเพียงใดเขาจะปลด ใบปลดยอด ออกมาสักเพียงไร ก็ต้องรอดู ให้ฝนหยุด ตกแล้วก็ให้เขา กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่อยมาดูกันครับ นี่ครับ มะละกอลุงบุญก็นี่ครับ เริ่มจะแต้มเริ่มจะแต้มแล้วครับนี่เริ่มจะแต้ม ก็ คิดว่า ต้อง ได้แต่ขอกำลังแรงใจจากเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ช่วยกัน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ทางช่อง YouTube ให้กับลุงบุญเพื่อเป็นกำลังใจแหละครับตอนนี้ ก็มีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี เนี่ยครับที่ เป็นเพื่อนอยู่นะครับ มีเพื่อน เอฟ ซี คอยให้กำลังใจอยู่ครับก็ต้องขอบคุณมากครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกๆท่านทั้งที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่กำลังจะ ติดตามลุงบุญนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ในการที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ นี่ครับ ก็อ่วมน้ำเลยทีเดียวครับ อ่วมน้ำเลยทีเดียว ก็ได้แต่ภาวนาอย่าให้ เขาตก เพิ่มขึ้นมาอีกครับ ครับ ก็ คลิปนี้ลุงบุญก็ได้พาเพื่อนๆมาชมครับ หลังฝนตก มะละกอของลุงบุญจะเป็นอย่างไร นี่ครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับยังไม่ได้ตัดหญ้า ก็อาจจะรกไปสักนิด แต่หลังฝนตก ลุงบุญก็จะทำการมาตัดหญ้าใหม่ครับโน่นแถวนู้นก็เลยตัดไปแล้ว ก็ รอให้ฝนหยุดก็จะเริ่มเข้ามาพัฒนา อีกซีกหนึ่งครับซีกนี้ลุงบุญก็ได้ทำการถากหญ้า ตัดหญ้าถากหญ้า หว่านปูนขาวไปเรียบร้อยนะครับมันก่อนฝนก็เลย มาตกก็ไม่เป็นไรครับ ฝนตกก็ไม่เป็นไร เพราะว่าลุงบุญก็ได้ทำการ หว่านปูนขาวโดโลไมต์ป้องกัน เชื้อราไว้ เกี่ยวกับ กรดในดิน การลดกรดในดิน หลังจากน้ำ ลดก็ต้องมาหว่านกันอีกครั้งนะครับหลังจากน้ำลดก็ ลุงบุญจะพามาหว่านอีกครั้ง นี่แหละครับ ก็ ต้องได้แต่ <laughs> ภาวนาว่าอย่า ให้ตกซ้ำมาแหละครับ มะละกอก็กำลังจะเป็นลูก อยู่พอดีเลยครับเนี่ยครับ กำลังจะสวยงาม เหตุการณ์ ธรรมชาติไม่สามารถที่จะกำหนดได้ นะครับ ก็แต่ก็เริ่มเริ่มน้ำก็เริ่มลดเริ่มลดแล้วครับน้ำก็เริ่มลดแล้วครับ แต่ก็ต้อง รอ ให้ฝนคว้า เขาหยุด ตกกันจริงๆจึงจะ มานับได้ว่า มะละกอลุงบุญเนี่ย จะ เหลือง ยอดจะเหลืองใบจะปลด อ่า สักกี่ต้นเขาจะเสียหายไปสักกี่ต้นนะครับ ก็ คอยมาดูหลังฝนตก ที่เข้าสู่สภาวะปกติแล้ว ก็ค่อยมาเช็คกันอีกครั้งครับดูนะครับ ก็น่าเสียดายอยู่นะครับถ้าเกิด เขาปลดใบเขาร่วงหล่นเขา เฉาตายขึ้นมาเนี่ยดูดิครับเพื่อนๆเสียดายมากๆครับ แต่ตอนนี้ก็ได้แต่เฝ้าภาวนาอยากให้เขา ร่วงหล่นใบเขาเหลืองอยากให้เขา เจาะเขาเรียกว่าถ้าถ้าทางภาคใต้เขาเรียกว่า เจาะน้ำ ส่วนทางภาคอื่น อาจจะเรียกว่า อ่วมน้ำ แล้วก็ เฉาตาย แต่ทางภาคใต้เขาจะเรียกว่า เจาะน้ำ นี่ครับเป็นศัพท์ <laughs> ของทางภาคใต้ครับเจาะน้ำ ก็หมายถึงว่า ดูดน้ำเข้าไปจนเยอะจนสำลักน้ำ จน ต้องเฉาตาย ครับ นี่แหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงบุญก็ คงจะ พาเพื่อนๆชม เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่างไรก็ ขอเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจ ให้กับลุงบุญช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ช่วยกันติดตาม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับลุงบุญในการที่จะ ต่อสู้ กับเหตุการณ์ธรรมชาติต่อไปนะครับ ครับ ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆ จงโชคดีมีความสุข คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะครับ ครับ ท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ